กราบสวัสดีท่าน Crown Master ท่านผู้นำ สปอนเซอร์ partner และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ดิฉันกรุณาปานหิรัญ ย้อนกลับไปเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดวิกฤตครั้งแรกในเรื่องสุขภาพของตัวเองครับ เกิดภาวะเลือดออกที่ก้านสมองส่วนลึก ซึ่งภาวะนั้นส่งผลกระทบต่อระบบประสาทส่วนกลาง จนมาถึงทุกวันนี้ อย่างสภาพร่างที่ทุกท่านได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมในการแสดงออกของความรู้สึกเมื่อเวลาที่รู้สึกตื้นตันดีใจเสียใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความรู้สึก น้ำตาหรือการร้องไห้เนี่ยมันจะแสดงออกขึ้นมาโดยที่อูไม่ดิฉันไม่สามารถที่จะหยุดอาการจะร้องไห้นั้นได้เลย และความบกพร่องในการควบคุมการออกเสียงเปล่งเสียงทั้งการหัวเราะ การร้องเพลงหรือแม้กระทั่งการพูดที่ไม่สุดลมไม่สุดคำตรงนี้ล่ะครับ และที่สำคัญที่สุดคือส่งผลกระทบอย่างมากเลย ก็คือการทรงตัว ทุกวันนี้ยังมีอาการโคลงเคลง เวียนหัว ในบางครั้งส่ายหน้าเร็วๆอ่ะเอ่ออูจะทำไม่ได้ครับ อูได้แชร์ดิฉันได้แชร์อาการเหล่านี้ให้กับสปอนสปอนเซอร์สปอนเซอร์แนะนำกลับมาเลยครับว่า พี่อูต้องทานเฮโมฮิมค่ะ เฮโมฮิมพลิกชีวิตอีกครั้งครับ ในซองแรก หลังจากที่ลืมตาตื่นนอนเลย ความรู้สึกแรกเนี่ย ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แบบสมอง ความรู้สึกภายในศีรษะ มันแบบใสวิ้งปิ๊งแวบเลยอ่ะ ในเวลา เพราะในเวลา สิบสาม ปีที่อูอยู่กับ อาการ side effect ข้างเคียงของโรคนี้มา อูไม่เคยตื่นแล้วรู้สึกสดชื่นอย่างนี้เลยครับ นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง อูมีความฝัน มีความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ฝันของอู วันที่ สิบแปด เดือนตุลา ปี สองพันยี่สิบหก ออโต้เซลครับ ขอบคุณครับ หกพัน บาท กับรายได้ที่เสถียรก้อนแรก ให้แม่ อีก หกพัน บาท แบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมเวียนว่ายตายเกิด ที่มีชีวิตครับ และอีก สิบ ปี สิบแปด ตุลา สองพันสามสิบเจ็ด สามสิบ ล้านบาท จะอยู่ในบัญชีกสิกรครับ และอีกหนึ่งสิ่ง คือมีหลายสิ่งในภาพฝันครับ แต่เมนนิ่งเลย ทุกวันนี้อ้วอาศัยอยู่กับ คุณแม่ น้องสาวและน้องเขย รวมตัวของอ้วด้วยครับทั้งหมดสี่คนครับ กะในห้อง ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร หน้าสี่ ลึกแปด แฟลตเคหะครับ แบ่งโซนนอนกัน โดยมีแค่ตู้เสื้อผ้ากั้น ระหว่าง โซนของอูกับแม่ และโซนของน้องสาวกับน้องเขย หลังจากนี้ในวันที่ สิบแปด เดือน สิบ ปี สองพันสามสิบเจ็ด เดี๋ยวนะครับนับปี ตีเป็นว่า สิบสอง ปีครับ อูจะมีบ้านขนาด สองร้อยห้าสิบ ตารางวา บนเนื้อที่หนึ่งไร่ ภายในบ้าน ภายในบ้านประกอบไปด้วย เก้า ห้องนอนที่รองรับสมาชิกครอบครัวทั้งหมด สิบสาม ท่าน ด้านนอกมีระเบียงที่มีบาร์บีคิวไว้รอสำหรับงานสังสรรค์เลย กับอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมสวนที่เราจะเอาไว้จัดกิจกรรมสานสายสัมพันธ์ของครอบครัว อีกนิดครับ อันนี้ลืมไม่ได้เลยห้องนี้สำคัญ ขอห้องห้องครัวที่มีอุปกรณ์ครัวแบบ full option เลยครับ อู้จะสำเร็จ ดิฉันจะสำเร็จ เพราะดิฉันมีภาพฝันที่ชัดเจน และฝันนั้นจะเป็นจริง See you on the top ครับ At the top.
ครับขอขอบคุณนะครับคุณการุณาปานหิรันครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ผมก็อยากจะให้ทุกคนครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณกรุณาปานหิรันอีกครั้งนะครับผมเชื่อครับว่าวันนี้ครับทุกท่านครับหลายๆคนครับเรามีใจนะครับมีความพร้อมนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครับนะครับแต่ผมว่าวันนี้อะโทมี่ครับจะเป็นเครื่องมือครับที่สานฝันให้กับทุกๆคนนะครับทุกๆท่านรวมถึงคนที่เรารักครับให้เป็นจริงได้นะครับและแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับก็เดี๋ยวรับชุด Evening Care Four Set ด้วยนะครับด้านข้างเวทีนะครับอ่าโอเคนะครับและนะครับท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณอาทิตยาศิวิวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยอยู่วันนี้ <laughs> ก็สวัสดีนะคะท่านผู้นำทุกระดับนะคะ วันนี้ ตัวดิฉันนะคะ ก็ทำ Atomy รู้จัก Atomy มาทั้งหมด สี่สิบ วัน ขอเสียงตบมือให้กับ สี่สิบ วันด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปอะค่ะเมื่อสิบ สี่สิบ วันที่แล้วดิฉันรู้สึก ทำไมดิฉันถึงรู้จัก Atomy ช้าจังเลย <laughs> ค่ะเพราะว่าที่ดิฉันรู้จัก Atomy อะค่ะก็คือ ดิฉันมีมีสปอนเซอร์ค่ะเขามาแนะนำ Atomy ดิฉันจำอะไรเกี่ยวกับ Atomy ไม่ได้เลยจำได้เพียงอย่างเดียวก็คือว่า Atomy เนี่ยสินค้าดีมากๆแล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะทีนี้ พอดิฉันนะคะอยากได้ตัวสกินแคร์ดิฉันทักไปหาท่านสปอนเซอร์ท่านนี้ค่ะแล้วสปอนเซอร์ท่านนี้ค่ะก็เลยบอกให้ดิฉันเนี่ยเข้าไป ดูสินค้าเพียงเท่านี้ค่ะเป็นที่ไปที่มาของ สี่สิบ วันของของตัวดิฉันต้องขอบคุณท่านสปอนเซอร์ท่านนี้มากๆค่ะ ค่ะวันนี้มีโอกาสได้พูดในส่วนของความฝันนะคะความฝันของดิฉันนะคะเรื่องแรกก็คือในส่วนของรถค่ะรถที่ดิฉันใช้ทุกวันนี้ค่ะจะเป็นโตโยต้านะคะปี สองพันสิบสอง ก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วนะคะก็ทุกวันนี้ก็ยัง ติดค่างวดรถนะคะอยู่เลยนะคะ <laughs> ค่ะด้วยด้วยทำงานทำงานตัวรายได้อะค่ะมันอาจจะไม่เพียงพอนะคะก็คือหมายความว่าตัวรายได้อะค่ะแค่เรากินใช้ก็หมดแล้วอะค่ะเพราะว่าดิฉันมีลูกทั้งหมดสามคนค่ะแล้วก็ พอดิฉันเข้ามาใน Atomy อะค่ะสี่สิบวันนะคะดิฉันพูดได้อย่างอย่าง สุดชีวิตของดิฉันสุดชีวิตสุดใจของดิฉันเรียกว่ายังไงดิฉันก็สำเร็จอะค่ะเพราะว่าดิฉันผ่านธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม อะค่ะมาห้าบริษัทพอดิฉันมาเจอธุรกิจ Atomy อะค่ะดิฉันแบบ มันง่ายมาก <laughs> ยังไงก็สำเร็จค่ะทุกท่านค่ะมันง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่ไปเล่าว่าแปรงสีฟันมันดียังไงอาบน้ำเป็นยังไงสระผมคือมันเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วอะค่ะแล้วแล้วเวลาที่ดิฉันนะคะ ล้างหน้าแบบนี้ค่ะแล้วเราใช้โฟมล้างหน้าของ Atomy อะค่ะดิฉันแบบ มันใจมันฟูมากอะค่ะทุกท่านเพราะว่าพอเราสัมผัสในส่วนของตัวเนื้อครีมอะค่ะมันมันดีมากๆอะค่ะทุกท่านก็สี่สิบวันเนาะเราก็รู้แค่ว่ามันดีมากๆแค่นี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของความฝันในเรื่องของรถอะค่ะดิฉันอยากจะได้ ตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะฝันดิฉันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะเพียงแค่คันละประมาณสี่ล้านบาทนะคะแล้วก็ความฝันตรงนี้ดิฉันจะทำได้และทำได้แน่นอนอะค่ะในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกสองปี ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ อันนี้อันนี้สัญญากับกับสามีดิฉันเลยนะคะ ลุกลุกลุกนิดนึงอะค่ะคุณกดทรงวุฒิลุกนิดนึงอะค่ะค่ะอันนี้เป็นสักขีพยานนะคะทุกท่านว่าดิฉันต้องทำเพื่อผู้ชายคนนี้ค่ะ เห็นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่โสดนะคะลูกสามแล้วค่ะแล้วก็ในส่วนของบ้านนะคะทุกวันนี้ค่ะดิฉันเช่าคอนโดอยู่ค่ะอันนี้เป็นคอนโดที่ดิฉันอยู่นะคะอยู่มาหลายปีแล้วค่ะ ค่ะก็อึดอัดมากนะคะจนลูกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามก็แล้วดิฉันก็ยังอยู่คอนโดห้องเช่าอะค่ะซึ่งเราอยู่กัน สี่คนนะคะสี่คนลูกอีกคนหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่งอะค่ะ ค่ะซึ่งดิฉันนะคะพอมาเจอธุรกิจอะโทมี่นะคะดิฉัน เห็นภาพนะคะจากการสัมผัสบ้านของท่าน Star Master ก็คือสปอนเซอร์ของดิฉันเองนะคะดิฉันไม่ต้องไปไปหา search Google หาภาพหาอะไรเลยนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ดิฉันไปบ้านของ Star Master ท่านนี้ค่ะ คุ้นๆไหมคะท่าน Star Master อยู่ไหนเอ่ย ไม่ไม่ทราบไปอยู่ไหนเอ่ยพี่ปุ้ยค่ะอันนี้ค่ะคือ <laughs> บ้านบ้านของ Star Master ท่านเนี้ยค่ะค่ะจากธุรกิจอะโทมี่นะคะมูลค่าราคาถามพี่ปุ้ยว่าเท่าไหร่พี่บอกว่าอ๋อไม่เท่าไหร่อาจจะอ้อยประมาณสามสิบกว่าล้าน ค่ะแล้วทุกครั้งที่ดิฉันเข้าไปในบ้านท่าน Star Master ท่านเนี้ยค่ะดิฉันจะไปจินตนาการจินตนาการทุกทุกที่ทุกมุมของบ้านท่าน Star Master ค่ะว่าเนี่ยคือบ้านของฉันและฉันจะต้องทำบ้านหลังเนี้ยมีบ้านหลังเนี้ยค่ะให้สำเร็จให้ได้ไปภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกสองปีอะค่ะพอคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าดิฉันทำตำแหน่ง Imperial Master ได้ดิฉันได้เงินก้อนสามสิบล้านก็สามารถซื้อเงินสดบ้านหลังนี้ได้แน่นอนค่ะแล้วก็ความฝันนะคะ สุดท้ายของดิฉันนะคะก็คือครอบครัว สี่สิบ วันของอะโทมี่ดิฉันทุ่มเทสุดหัวใจค่ะทุ่มเทสุดชีวิตเราเหนื่อยเราเรียนมายี่สิบ ยี่สิบกว่าปีนะคะ ดิฉันก็ทำงานประจำก็ได้แค่หมื่นกว่าบาทนะคะเงินก็ไม่เคยพอใช้พอกินทุกวันนี้ที่เห็นนะคะก็คือรองเท้าเพื่อนคนนึงอันนี้ก็ของเพื่อนอีกคนนึงนี่ของเพื่อนอีกคนนึงนะคะเสื้อผ้าหน้าผมของดิฉันเนี่ยก็คือวุ่นวายเพื่อนดิฉันอยู่ประมาณสิบกว่าคน ค่ะฉันก็เลยบอกว่าถ้าฉันสำเร็จในอะโทมี่เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งแล้วซื้อคืนให้กับพวกเธอเองค่ะ แล้วเวลาที่เราทำอะโทมี่อะค่ะมันสนุกมากๆเพราะว่า มันอบอุ่นนะคะ ทุกๆสปอนเซอร์ค่ะแบบ อันใส่คำไหนเนาะมาลุมมาตุ้มนะจ๊ะ คือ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 ตัวดิฉันเป็นคนอีสานเป็นคนชัยภูมิไหนยกมือคนอ่าอีสานแน่จ้ะ โอ้ ว่ามูหลายเนาะโอ้โทมี่เนี่ยเออค่ะทีนี้ดิฉันนะคะก็คือมีสปอนเซอร์ช่วยดิฉันเยอะมาก ทำงานที่ไหนผ่าน เอ็ม แอล เอ็ม ที่ไหนไม่เคยมีนะคะในส่วนของคนที่มาช่วยเราอะค่ะเยอะมากขนาดนี้ดิฉันนึกว่าดิฉันคือดาราท่านหนึ่งนะคะในแต่ละวันรับสายเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นพูดแค่คำเดียวว่าอ้อยมีอะไรให้ช่วยไหมอ้อยมีอะไรให้ช่วยไหมอ้อยมีอะไรให้ช่วยไหมขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านค่ะ และดิฉันก็ต้องสำเร็จใน Atomy อะค่ะ ด้วยตำแหน่ง Imperial Master นะคะ ที่ไทยยังไม่มีใช่ไหมคะ อีกสองปีดิฉันจะมาอยู่บนเวทีนี้ และจะมาบอกทุกท่านว่าฉันจะเป็น Imperial Master อย่าบอกให้ใครบอกเราว่าเราทำไม่ได้ นอกจากตัวเราเอง เราพบกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ คุณอาทิตยาศิวิวงศ์ค่ะ และสามารถรับนะคะ Atomy Evening Care for Set ได้ที่ด้านข้างเวทีนะคะ
ใช่ครับ ผมเชื่อครับว่าวันนี้นะครับเช่นกันครับ ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ครับ หากมีความฝันที่ชัดเจนแบบนี้ครับยังไงนะครับ ฝันของเราก็จะเป็นจริงแน่นอนครับ
และเช่นเคยค่ะทาง Atomy นะคะก็ได้จัดกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมกันเขียนนะคะ ความฝันและก็เป้าหมายของตัวท่านเองค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม Life Scenario Challenge นั่นเองค่ะ
ครับก่อนเข้างานนะครับ ทุกท่านก็จะได้รับกระดาษแผ่นนี้นะอ่าได้ได้ไหมเอ่ยครับ ใครได้แล้วชูขึ้นมาหน่อยเร็วอ่าไหนใครได้แล้วครับ ใครได้แล้วชูขึ้นมาหน่อยอ่าโอ้สวยงามนี่ตากล้องกำลังถ่ายรูปนะครับ ก็นะครับกติกานะครับ